มาวันนี้เราก็มาเข้าสู่หัวข้อของเราที่ทุกคนเรียกร้องกันมากๆนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับพ่อของผมอีกเช่นเดิมต้องบอกว่าตอนนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแปลงห้องผมไปค่อนข้างที่จะไม่หนักมากคือตอนนี้ติดแอร์แล้วห้องกู กูติดแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ทำงานให้มันเย็นสดชื่นนะครับผมนอนหลับสบายเมื่อเราร่างกายแข็งแรงเราก็จะทำงานได้เต็มที่นะครับผมโอเคมาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่า let's go
In your world, you know the space boy looking lonely.
ในครั้งก่อนที่เราเล่าไปเนี่ยคือเรื่องเกี่ยวกับพ่อกับแม่กูเจอกันใช่ไหมทีนี้เรามาพูดถึงหลังจากที่พ่อกูเนี่ยทำแม่กูท้องทั้งสองคนน่ะก็เลยแต่งงานกันเราก็แต่งงานกันปุ๊บอ่ะทีนี้ก็แค่รอเวลารอเวลาในการที่กูเนี่ยจะออกมาแต่ในช่วงเวลาที่กูกำลังจะออกมาดูโลกเนี่ย story มันหนักมากๆแม่กูเล่าให้ฟังว่านี่แม่กูเล่าให้ฟังนะ <coughs> สมัยก่อนนะแจ็คแม่เนี่ยไม่มีเงินเลยบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจนทำสวนพ่อเองก็เป็นชาวไร่ชาวนาไม่มีเงินไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวกับหัวใจนะที่พ่อมึงมีในตอนนั้นและแม่ก็มีเช่นเดียวกันในสมัยก่อนเนี่ยการที่แม่จะได้ตังค์มาแต่ละบาทเนี่ยในตอนที่แม่เรียนลูกแม่เนี่ยทำสวนใช่ไหมมันมีฤดูหนึ่งที่มะขามเนี่ยมันสุกแม่เนี่ยก็เก็บมะขามมาเป็นมะขามเปรี้ยวแล้วแม่ก็มาใส่เกลือเกลือที่มันเป็นก้อนๆเป็นเกล็ดๆนะลงไม่ใช่เกลือป่นอะไรเงี้ยเอามาใส่โหลแล้วแม่ก็ไปขายเพื่อนขายไม่กี่สลึงขายไม่กี่สตังค์ในสมัยนั้นสมัยนั้นแม่ไปโรงเรียนแต่ละทีแม่ก็ขายแล้วก็ได้เงินมาเอาเรื่องเลยนะแม่ก็เอาเงินไปซื้อของดีๆไปซื้อปลากระป๋องส่วนพ่อกูอะพ่อกูนี่คือโอ้วิถี survival อะ survival จัดอะตื่นเช้ามาไปไล่ขุดหลุมที่นาเพื่อหาปูไปวางเบ็ดไว้เพื่อดักปลาช่อนปลาดุกนะสมัยนั้นพ่อกูถ้าพูดถึงความอุดมสมบูรณ์เนี่ยต้องเรียกว่าให้แม่กูมากกว่าหลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยอยู่ตามไร่ตามนาหาปูหาปลาก็ดีดิก็โอเคไม่ได้อยู่ในเมืองอ่ามันก็ดีเว้ยแต่ปัญหาคือบ้านของพ่อกูเนี่ยมีคนเยอะเยอะมากเยอะมากถึงขนาดที่ว่าแย่งกันกินข้าวปลากระป๋องกระป๋องเดียวเนี่ยแย่งกันกิน สามสี่คนในลุมกันกินกินแบบว่า เอายันกระป๋องอะกระป๋องของปลากระป๋องอะไปใส่ข้าวแล้วก็คลุกในนั้นแล้วก็กินแม่กูเนี่ยหลังจากที่แต่งงานกับพ่อเนาะยายกูเนี่ยก็รู้สึกไม่โอเคยายกูไม่โอเคกับพ่อกูตั้งแต่ต้นแล้วแต่ก็ต้องจำใจให้แต่งงานด้วยกันจะได้ไม่เป็นขี้ปากของชาวบ้านคนสมัยนั้นคือเขาอันนี้มากเคร่งมากเรื่องชื่อเสียงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคนข้างนอกจะมองเรานะคนสมัยก่อนเขาเขาก็เคร่งเรื่องนั้นอืมทีเนี้ยยายกูก็เลยไม่รู้คิดอะไรไล่แม่กูไล่แม่กูออกจากบ้านบอกมึงท้องมึงก็ไปดูแลกันเองไอ้ควายอย่างเงี้ยตากูนี่ก็เธออย่าไปไล่ลูกเราเลยเฮ้ยมึงเงียบปากมึงเป็นใครตากู มึงนึกสภาพตากูเป็นหมอผีอะแต่กลัวเมียทีนี้พ่อกูเนี่ยเขาก็เป็นเป็นแชงไงเป็นแฉดไงจีจี้แฉดไงเออพ่อกูแบบไม่เป็นไรนะที่รักเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปอยู่สุรินทร์ด้วยกันเดี๋ยวฉันจะไปสุรินทร์และพ่อกูก็หายไปสองวัน พ่อกูหายไปจากแม่กูอีกแล้วหายไปสองวันเต็มๆตอนนั้นแม่กูงงมากแม่กูฮะเพิ่งแต่งงานกันมาพ่อมึงหายไปแล้วสองวัน <laughs> ผลปรากฏว่าที่พ่อกูหายไปนั้นพ่อกูไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนคนหนึ่งลุงคนนี้มีชื่อว่าลุงกิตนะเรียกนามสมมุติแกชื่อว่าลุงกิตนะลุงกิตเนี่ยแกเป็นคนที่นิสัยดีมากปัจจุบันแกเสียแล้วลุงกิตเนี่ยขอเสริมอีกนิดหนึ่งตอนที่ผมเจอกับลุงกิตครั้งแรกเนี่ยตอนผมอายุแบบเด็กๆเลยแกก็มักจะแบบอ่ะเอ็นดูผมว่าไงแจ็คหลานเอ้ยหลานนะโอ้ยหลานลุงมานี่มามาอ่ะลุงให้ร้อยหนึ่งนะเอาไปกินหนมสมัยนั้นร้อยหนึ่งโคตรเยอะกูซื้อไปเบสได้ตั้งหลายอันน่ะกูซื้อไปเบสได้ตั้งห้าอันกูซื้อแบบเบากันได้ตั้งสองตัวมึงคิดดูดิคอมแฟกไม่รู้กี่อันน่ะกูฟาดหัวเพื่อนมันเลยสมัยนั้นน่ะร้อยหนึ่งอ่ะเราก็โอ้ผมผมอ่ะเอ้าไม่พอเหรอหลานเอาไปเลยอีกร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยกูโอ้โหมึงฟอกเงินไงวะเขาก็ให้เราเนาะมีครั้งหนึ่งเล่นหนักเมาเหล้าแกเมาเอ้าหลานมาแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอ่ะเขาเรียกพ่อกูว่ามึงเฮ้ยมึงอ่ะเดี๋ยวกูให้เงินลูกมึงหน่อยนะเอาเลยตามสบายลูกกูก็เนี่ยแหละก็นั่นแหละหลานมึงอ่ะแหละเออมึงจะให้ก็แล้วแต่แต่สุดท้ายเดี๋ยวกูก็เอาเงินลูกไปอยู่ดีอะไรเงี้ยกูจะไปซื้อเหล้ากินอะไรเงี้ยเขาก็ให้แบบเนี่ยหลานอ่ะลุงให้สองร้อยนะกูเริ่มชินแล้วไงจากการได้เงินเยอะกูก็ได้มาสองร้อยขอบคุณครับลุงขอบคุณครับตอนเด็กอะเด็กน้อยๆตัวนิดเดียวอะเออกูไปซื้อกูรถบังคับมากูการเล่นนะสมัยเด็กอะแบบขอบคุณครับพอแกเมามากๆปุ๊บแกควักแบงค์ห้าร้อยให้อุ้ยหลานมันไม่พอเอาไปเลยห้าร้อยกูแบบ กูว่าใช่แม่งฟอกเงินโอเคเข้าเรื่องของเรากันต่อหลังจากที่พ่อกูเนี่ยไปหายไปสองวันเนี่ยแกไปยืมเงินเพื่อนแล้วพาแม่กูขึ้นสุรินทร์ก็ไปอยู่ที่สุรินทร์ใช้ชีวิตกันแบบซูเวอร์มากแม่กูบอกว่าอดอยากมากอดอยากถึงขนาดที่ว่าไม่มีอะไรจะกินกันเลยทีเดียวกล้วยหวีหนึ่งยังไม่มีเงินซื้อไม่มีแม้กระทั่งจะกินข้าวดีๆกินข้าวกับกระเทียมกินข้าวกับหัวหอมกินข้าวกับปลาเค็มสมัยนั้นแล้วกูเกิดมากูก็เลยมีความผิดปกติทางร่างกายนั่นก็คือกูเป็นคนที่ตัวเหลืองง่ายมากนะสมัยเด็กกูตัวเหลืองมากตัวเหลืองแบบเหมือนกูดูดเนื้อเออดูดเนื้อแล้วตัวเหลืองแบบเหลืองอ๋อยเลยคนในหมู่บ้านก็เฮ้ยมึงดูดิไอ้เหลืองมาแล้วเว้ยตัวเหลืองกูเนี่ยที่อะไรมึงอะกูเป็นอย่างเงี้ยกูคนในหมู่บ้านก็จะพูดว่าเออแจ็คกินผักหน่อยลูกวิตามินเข้าไปในร่างกายมันจะได้ไม่ตัวเหลืองร่างกายจะได้แข็งแรงเลยอุ้ยดูสิอุ้ยผอมผอมนิดเดียวเองผอมนิดเดียวเองโอ้โหกินเยอะๆนะลูกโอ้กินกินกินแล้วตอนเด็กกูโคตรเกลียดผักอ่ะกูไม่กินผักเลยตอนเด็กกูไม่กินผักกูจะกินแต่แบบกินเนื้ออย่างเงี้ยรู้สุดในตอนเด็กของกูคือกินอะไรรู้ไหม เค เอฟ ซี สมัยก่อนกูกิน เค เอฟ ซี พื้นฐานกูกินข้าวเลยกูโอ้โหข้าวกับไข่อย่างเดียวตอนเด็กนะไม่ค่อยมีเงินกินกับไข่แล้วไข่นี่คือไก่ที่เลี้ยงเลยนะแล้ววันหนึ่งมันออกมาไม่รู้กี่ฟองบางทีมันออกมาแค่ฟองเดียวอย่างเงี้ยก็กินกันแค่ฟองเดียวทั้งบ้านอ่ะบ้านก็มีสี่ห้าคนก็กินกันแค่นั้นอ่ะอ่ะอย่างที่กูเคยเล่าแบบว่ากูเคยจนอ่ะกูกินข้าวกับ <laughs> กูกินข้าวเหนียวกับเกลือเออจิ้มกับเกลือแล้วกูก็กินกินกินเออกูกูดูญี่ปุ่นเยอะไงดูแบบเห็นหนังญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่หนังผู้ใหญ่เว้ยแบบมันเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นมันกินข้าวปั้นเงี้ยกูอยากรู้ไอ้ข้าวปั้นเนี่ยมันเป็นยังไงวะ
ว่าไงนายก็มากินกับเราด้วยสิ
บ้าเหรอจะให้พี่ชายกุ๊กกลุ่มคุณหมวกฟางมากินข้าวปั้นโรยเกลือแบบเราได้ยังไงกันเล่า
เออจริงด้วยสินะ
กูก็นึกว่ามันเป็นข้าวเหนียวเว้ยกูก็เลยไปเอาข้าวเหนียวที่ย่ากูนึ่งเว้ยแล้วกูก็โรยเกลือลงไปแต่ในในหนังอ่ะมันใส่บ๊วยบ๊วยเค็มบ๊วยแดงอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วก็สาหร่ายใช่ไหมแต่กูใส่เกลือกูโรยเกลือกูโรยไปอย่างเงี้ยแล้วกูก็กินแล้วแม่งนั่นอร่อยเฉยเลยอ่ะ
เงือบหงายเงิบ
อืม อือหือโอ้โห อร่อยบรรลุอีกแล้ว โอ้โห
เฮ้เป็นอะไรพี่ชายกุ๊ก
กูกินไปตอนนั้นน่ะกูแบบโอ้โหเปิดโลกในจินตนาการทีนี้เนี่ยก็อยู่ไปได้แบบทุลักทุเลมีป้าคนหนึ่งป้าคนเนี้ยแกเป็นคนที่มีบุญคุณกับกูมากแล้วก็กับแม่กูมากแต่ปัจจุบันตอนนี้แกเสียสติไปแล้วเนื่องจากว่าแกเนี่ยเครียดหนักมากแล้วก็โดนทำร้ายจิตใจมาเยอะทุกวันนี้กูไปเจอแกเนี่ยกูก็เอ็นดูแกเพราะแกคือคนที่ช่วยแม่กูถึงแม้ว่าแกจะเป็นบ้าไปเลยแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยแกพูดแบบเดินไปทั่วหมู่บ้านน่ะเดินไปทั่วไม่รู้เรื่องอะไรเออมีมีข้าวไหมอยากกินข้าวคนในหมู่บ้านเขาก็เออเอ็นดูเนาะเพราะคนในหมู่บ้านกูเขาแบบอยู่กันแบบว่าเฮ้ยมึงอยู่บ้านหลังนู้นแต่ไม่ใช่ว่ามึงอะกับกูอะจะกินข้าวด้วยกันไม่ได้ไม่ใช่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยกูเดินเข้าไปในบ้านเนี่ยแบบน้ามีอะไรกินบ้างนะโอ้นี่เลยกูมีเนี่ยเนี่ยน้ำพริกปลาร้าไว้กินเปล่ากินเปล่าโอ้เดี๋ยวข้าวอยู่ในอยู่ในเล้าเดี๋ยวกูมึงไปตักข้าวในเล้ามาเดี๋ยวเอาไปสีที่โรงผู้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มาหุงข้าวกินกันกินมากินกินเปล่าเราก็โอ้กินครับไปเราก็แบกข้าวไปแล้วก็ไปสีแล้วเอาข้าวมาให้เขาอะไรเงี้ยเปลือกก็เป็นลำอย่างเงี้ยให้พวกเด็กวัยรุ่นไปตกปลากันอะไรเงี้ยอ่ะเดินไปบ้านไหนก็มีอ่ะเอ้าแจ็คหวัดดีโอ้โหขึ้นมาจากปทุมเลยเหรอมามามากินข้าวกันก่อนนี่เนี่ยลุงพึ่งอันนี้เนี่ยลุงเพื่องลุงพึ่งล้มล้มวัวล้มควายมาเนี่ยเนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยวัวตัวเนี้ยมันมีคนจะขอซื้อลุงนะแต่ลุงไม่ซื้อลุงนี่แบบโอ้โหเชือดทิ้งเลยแล้วกินกันแจกกันทั้งหมู่บ้านลุงขายด้วยกำไรหน่อๆขายเท่าไหร่ครับโลไม่กี่ร้อยหรอกแต่ลุงครับวัวเนี่ยราคาเนี่ยมันแพงมากเลยครับถ้าขายถ้าเป็นแม่พันธุ์ดีๆเนี่ยหรือพ่อพันธุ์ดีๆเนี่ยเป็นแสนนะครับ ลุงไม่รู้อ่ะลุงลุงอยากกินอ่ะเออกูเข้าใจคนตรงนั้นเขาเขาไม่ค่อยแบบว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับระบบการเงินการตลาดอะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยเฉยๆไงทีนี้แม่กูก็ใช้ชีวิตรันทดไปได้ประมาณจนกูคลอดคลอดตามปกติไม่มีการผ่ามีอะไรทั้งนั้นคลอดแบบว่าก็คือธรรมชาติก็คลอดกูออกมาโชคดีมากที่แม่กูบอกว่าในสมัยนั้นอะตอนที่กูท้องอยู่นะย่าคนที่เขาเสียสติอะอืมเขาอะเอาเงินไปเล่นไพ่แล้วเขาได้เงินมาสิบห้าบาทเขาก็เอาเงินให้สิบห้าบาทอะให้แม่แล้วก็เอาบอกบอกแม่ว่าเอ้ยมึงอะไปซื้อของกินดีๆนะกินบำรุงลูกมึงดูแลลูกมึงดีๆหน่อยกูเล่นไพ่มาได้กูเอาให้มึงนะเว้ยเขาก็เออแม่กูก็ไปซื้อกล้วยมาหนึ่งหวีแล้วแม่กูก็ไปแอบกินแอบกินกล้วยหนึ่งหวีคนเดียวหมดอ่ะคือแกหิวอ่ะแกบอกแกหิวมากแล้วแกก็กินคนเดียวหมดเลยไม่เข้าบ้านเพราะว่าถ้าเข้าบ้านตอนนั้นอ่ะคือสมัยก่อนอ่ะตอนที่อยู่ตอนนั้นอ่ะคือพ่อกูยังมีน้องสาวอยู่แล้วน้องสาวเยอะมากแล้วน้องสาวนี่ตัวปี๊ดๆกันทั้งนั้นเลยตัวจี๊ดๆเลยทุกวันเนี้ยแต่ทุกวันนี้เขาดีขึ้นเยอะอ่ะแต่ก่อนกลัวเขาอ่ะแทบจะหยุมหัวแบบมาดิสัตว์มึงมึงเหี้ยอะไรล่ะกูกูน้ามึงด้วยน้าไม่ใช่พ่อมึงเออกูเป็นอย่างนั้นอะสมัยสมัยตอนกูแบบเด็กๆอะกูแทบจะหยุมหัวแบบ ชาตินี้แบบกูจะตบกับมันทุกวันอะทุกวันนี้ครับกูเจอหน้ากันเออโย่บัดเดแม่งเออว่าไงแจ็คเป็นไงบ้างกูเออก็เรื่อยๆดีดีก็ปกติดีทุกวันนี้โตกันแล้วโตกันแล้วอืมทีนี้แม่กูก็คลอดคลอดกูมาออกมาน้ำหนักกำลังดีพอดีเป๊ะอยู่ในมาตรฐานเกินมาตรฐานไหมไม่เกินอยู่ในขั้นพื้นฐานที่ดีมากถ้าจำไม่ผิดน่าจะเกือบสามโลหรือสามโลกว่านี่แหละที่แม่กูบอกนะกูก็ออกมาสุขภาพร่างกายปกติแต่อาจจะแบบว่าตัวเหลืองหน่อยตัวเหลืองๆหน่อยเพราะขาดสารอาหารไม่ค่อยดีมากและอีกอย่างก็คือตั้งแต่ที่กูเกิดมาเนี่ยกูเนี่ยมีปัญหามากคือกูป่วยบ่อยป่วยบ่อยมากๆแบบเม็ดเลือดขาวเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่เด็กแล้วมันเพิ่งจะมาแข็งแรงตอนมัธยมเนี่ยแหละคือแบบปังเลยแบบฟิตเลยฟิตแบบฟิตจัดตอนมัธยมเลยแบกปูนแบกหินคือแบบเล่นสุดเต็มที่ทุกอย่างอ่ะเล่นกล้ามด้วยตอนมัธยมอ่ะเออเพราะกูเล่นเล่นกล้ามท้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันนี้คือมันหายหมดแล้วไงแต่ก่อนคือคือเล่นไง เนี่ยคือมันยังมันยังพอ มันยังพอมีอยู่เว้ยแต่ว่ามันมันน้อยแล้วไงแต่ก่อนคือแบบมันขึ้นมาเป็นป้องๆแบบชัดเจนมากเลยแต่ทุกวันนี้ก็คือแบบมันก็มันก็หายไปเยอะแล้วถ้าเป็นแต่ก่อนคือแบบเป็นลูกแบบเยอะมากกำลังดีเลยเล่นบาสเล่นฟิตเนสเล่นกล้ามท้องเล่นกล้ามแขนเล่นไหล่เล่นโอ้โหเล่นสารพัดเอาหมดทุกทางสมัยก่อนเล่นเล่นแบบดีมากทีนี้เนี่ยในช่วงที่กูเกิดเนี่ยแม่กูบอกว่าพอมึงเกิดออกมาปุ๊บมึงเป็นผู้ชายยายอ่ะดีใจมากที่ได้ลูกเป็นลูกผู้ชายอืมที่ได้หลานเป็นลูกผู้ชายเพราะว่าคนสมัยก่อนอยากได้ผู้ชายเอามาทำงานอืมสมัยก่อนเขาก็เลยส่งเงินมาให้แม่กูจากตอนแรกที่ไล่แม่กูจากบ้านก็เรียกแม่กูกลับมาที่ปทุมแม่กูก็กลับมาเออเขาก็รักเขาก็เอ็นดูกูอะไรอย่างเงี้ยยายก็ดูแลกูอะไรทุกอย่างทุกวันนี้ก็คือกูรักยายกูมากแต่ยายกูเสียไปแล้วท่านเสียไปแล้วแล้วกูเป็นคนหนึ่งที่รักยายกูฟังยายทุกอย่างไม่ว่ายายกูจะพูดอะไรแม่กูแบบพูดใส่กูกูไม่ฟังในตอนเด็กอ่ะกูฟังแต่ยายกูกูรักยายกูมากใครทำอะไรยายกูไม่ได้ด่ายายกูปุ๊บกูก็โดดถีบหน้าเลยมึงกูคุยเลยสัส เอากับยายกูไอ้เหี้ยเป็นอย่างนั้นเลยตอนเด็กอ่ะกูเกลียดมากใครที่ด่ายายกูแม่กูบอกว่ามึงอยากฟังเรื่องตลกไหมแล้วเราก็ฮะอะไรแม่กูก็เอารูปมาให้ดูรูปแบบตอนกูเด็กๆว่าเนี่ยมึงดูดิตอนมึงเด็กๆเนี่ยเนี่ยพ่อมึงเนี่ยเอาเนี่ยเอานมเนี่ยเนี่ยตอนนั้นน่ะแม่ให้นมมึงอยู่แล้วแม่จะไปอาบน้ำกลับมาบ้านกลับมาที่ปทุมเนาะก็กำลังจะเข้าไปอาบน้ำก็ไปอาบน้ำมาแหละเออทีนี้พ่อมึงก็ดูแลมึงดูแลมึงอยู่ดูแลไปสักพักหนึ่งมึงก็ร้องหิวนมมึงร้องหิวนมมากแล้วนมอ่ะยังไม่ได้ชงน้ำก็ยังไม่ได้ต้มไม่ได้อะไรเลยสมัยก่อนคือนมผงเนี่ยน้อยมากยากมากที่จะได้กินเพราะว่ามึงเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะกูให้นมจากเต้ากูเนี่ยแหละเออแม่กูพูดนะแม่กูนั่งฟังกูอันนี้เขาก็พูดว่าเออตอนนั้นพ่อมึงก็ไม่รู้คิดอะไรพ่อมึงก็กวนตีน เอานมเขาอ่ะให้มึงแดก <laughs> พ่อมึงเนี่ยก็อุ้มมึงอยู่อย่างนี้แล้วเขาก็เอานมเนี่ยให้นมเขาเนี่ยแล้วก็เอาตัวมึงเนี่ยมาดูดนมเขาแล้วมึงก็ดูดด้วยนะ <laughs> แล้วแล้วเหมือนมึงรู้อ่ะมึงอ่ะฉลาดฉลาดมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คือมึงเป็นโรคประเภทหนึ่งที่เวลาดูดนมใครที่ไม่ใช่นมแม่เนี่ยมึงจะคายทิ้งแล้วมึงก็จะสำรอกก็คือแบบเกลียดอะเกลียดนมอะมึงดูดนมพ่อมึงไปได้สักพักหนึ่งมึงก็ดูดแบบเนี้ย เนี่ยมึงเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ตอนเด็กอ่ะมึงดูดนมพ่อมึงแล้วแล้วมึงก็รู้ว่าหัวนมผู้ชายกับหัวนมผู้หญิงมันไม่เหมือนกันแต่พ่อมึงอ่ะไม่รู้คิดอะไรเขาอยากให้มึงเงียบปากเพราะมึงอ่ะร้องดังมากตอนเด็กเขาก็เลยเอานมเขาอ่ะให้มึงกินแล้วมึงก็ อยู่อย่างเงี้ยกูฟังกูก็เหี้ยอะไรเนี่ย พ่อทำเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยตอนเด็กกูอะไรวะแต่สุดท้ายนะครับเรื่องราวทั้งหมดก็ผ่านมาได้ด้วยดีพ่อกับแม่ผมเราก็อยู่ด้วยกันพ่อผมก็เปลี่ยนกับตัวกับใจจากที่เป็นคนสมเลเทเมาแกก็เป็นคนดีมากขึ้นเป็นพ่อที่อบรมมาได้ดีมากๆ
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too.